สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องของ PS ศักนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแครี่ตัวใหม่ครับ มันหลุดแบน ผมก็เลยอยากลองดูว่า มันจะโหดไหม
Opponent's turn to pick.
ยังไม่เคยเล่นครับแครี่ตัวนี้หยิบมาลงแรงครั้งแรกเขาว่ามันตัวโกง มันจะโกงจริงไหมนะครับ อัตราการเล่น 0 ชนะ 0 โชว์เลยครับ นี่เพื่อน ตกใจครับ เพื่อนน่าจะตกใจ เพราะว่ามึงเอาอะไรมาเล่นวะ ถ้าจะกดดูก็ไม่มีแครี่ ไปกันเลยครับ
Welcome to Arena of Valor. Get ready.
เซตไอเทม ครับไม่รู้ว่า
Minions will be deployed in 5 seconds.
เซตอะไรไว้
On my way!
ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรครับ เอาเตรียมที่เราชอบแล้วกัน
On my way!
ตามที่สายแครี่ทั่วไปเขาออกเลยครับ เอารองเท้าไว้ก่อน
At Mildar, I could sleep till 3 in the afternoon.
เอาไว้หนี skill ก็ยังจะไม่อัพ ผมก็ขอคิดดูก่อนมันเอาไว้ทำอะไร1กับ2ตัวเป็นตัวแรกน่าจะเกี่ยวกับยิง ข้างบนบวกกันครับ เราจะไปเคลียร์ creep ดีกว่า แวบใครแวบแวบไวโอไว โอไวโอโอ้โหหนูตี
Single me out at your own risk.
บทักมาทำไม ไม่เห็นไวโอ โดนไวโอยิงอย่างเดียวครับ ยิงอีกแล้วยิงครับ skill แรกมันทำอะไร ทำอะไร ยิง มันยิงไปสองทางครับ แบบเท่ ยิงครับ ยิง ยิง ยิงฟรีครับ ยิงฟรี ยิงฟรีครับ ยิง โอ้โห เยอะเหลือเกิน เพื่อนมันเริ่มมาแล้วครับ จาก ดูในแมป
Does this hurt more?
ถอยครับ ถอย
Retreat!
กลับบ้านดีกว่า บวกกันต่อครับ
I believe
ยิงครับยิงฟรี ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิง โอ้โห มันเมดด้วยครับ เมดขนาดนี้ ลำพังลิงคุกยังจะไม่รอด ยิงครับ ทางดีหน้ามาครับ ดีหน้ามา ยิงครับ ยิง ยิงให้มันสุดระยะ ยิงไกลๆไว้ก่อนครับ แบบท่านรอยเซอร์พูดไว้ ยิงไกลๆ ยิงใกล้ ยิงไกล damage เท่ากันครับ เพื่อนมาครับ ต้องถอย
The light will show me the way.
ยิงฟรีต่อครับยิงครับ เราต้องยืนอยู่ชิดฝั่งกำแพงนะครับ เรา assassin จะได้ล้วงเรายาก เราจะได้มองเห็นครับยิงฟรีครับยิงยิง โอ้จบมากเลยโอ้โหโดนเวท เรียบร้อย ตายครับตายเป็นตัวแรก พระเจ้า ผมจะออกไอเทม
Vidalin Kosunyan Kozil.
คีเล็กแล้วกันครับ คีเบาๆแต่ตีเร็วๆไป
The light will show me the way.
ก่อนครับ บวกต่อครับ ยืนอยู่แถวๆระยะเดิมครับ ยิงเลยทีสตัน ยิงป้อมครับยิงป้อมยิงป้อมไว้ก่อน ยิงป้อมไว้ก่อน ทำไมแล้วครับ assassin ที่เดิมเวลาเดิมผมจะรอดไหมโอ้โหรอด รอดเราต้องสวนครับสวนสวนยิงยิงฟรียิงฟรีโอ้โหยิงเกาะ ยิงอีกยิงเข้าไปยิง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 ฟรีครับยิงอย่างเดียว ยิงได้ทุกยิงอย่างเดียวตายไปโอ้โห รอดมาได้ยังไง
The light will show me the way.
ดีน่าชอบมาเลนนี้จังเลยตัดมันเพื่อนมันมา เราต้องยิงแบบระวังนะกัน ยิงแรงนะไบโอ เคลียร์คีไว้ก่อนครับอันตรายมีแต่ตัวยิงแรงๆ คิกซี่ว่าไงเรา มันเยอะโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย
Single me out at your own risk. Talk to?
บวกกันต่อครับเล็งนะครับ เพื่อให้เพื่อนได้เข้าทีมไฟ ไม่มีเหยื่อ เดินหาครับ เผื่อตัวไหนจะรวมตัว
I believe in Veda.
ไอเทมเรามาแล้วโอ้โหคิวเลน จะตาย ยิงฟรีครับระยะนี้ โอ้ยมันเยอะจัง
Help!
บวกครับบวก บวกครับระยะนี้บวกต่อบวกอย่างเดียว ยิงฟรีครับยิงฟรีกดเกาะยิงฟรีครับต้องยิงระยะห่างยิงแบบสุดๆระยะแบบ เทพดอยเสือยิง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 ฟรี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 ยิงยิง ยิงมันครับตัวนี้บ้าตายโดนยิงฟรี อะไรครับไล่ขามัน มันนี้ได้ใช้ชีวิตครับ โกงจังวะยิงทีละสองฝั่ง
Single me out at your own risk.
ยิง โอ้ตกตีป้อมมันยิงคีบให้ด้วย มันโกงเกิน
Your team has destroyed a tower.
ฮีโร่ตัวนี้สุดยอดเลย
Shut down.
มีเหตุครับมีเหตุ
An enemy has been defeated.
ตันไปหนึ่งดอกปาบ ยิงฟรีต่อครับสองฟรี เอาหาย
You have defeated an enemy.
หมด ยิงอะไรเลยทีนี้ ลุยต่อครับมีเหตุอีก ยืนครับยืนอยู่รู้สึกว่า
An ally has been defeated.
ผมโดนอีกแล้วครับ คิวเลนมาโอ้โหติดกำแพงโอ้
Enemy double kill.
เรียบร้อย ติดกำแพงนะครับโดน นี่ด้วย
An ally has been defeated.
ยกดึงไว้ เรียบร้อยครับ หาไอเทมเจาะเกาะเคลื่อนที่เร็วดีกว่าครับ โบเคนสเปียร์
Destroyed.
มีเหตุอีกนะครับ ตัดหนึ่งดอก
An ally has been defeated.
ปาบกลาง วงยิงฟรีครับยิงยิงโอ้โหชอบเล่นน้อยๆแบบนี้ ไล่ยิงเลยครับยิงเลยยิงฟรียิงฟรีโอ้โห เพื่อนลืมยิงแรงเกิน
Enemy has been defeated.
โอ้โห โกงจริงๆตรงนี้ยิงฟรีอย่างเดียวดีน่าโอ้โห
Enemy ultimate.
โดนอะไรไม่รู้ เรียบร้อย เฮ้ยอะไรแบบคิวเลนครับ
Boring.
ยิงอยู่ด้วย
Isn't there anyone I can talk to?
เราจะล่อ คิวเลนครับ ถ้าจะล่อให้เขาล้วงก็ต้องเก็บเกาะไว้ครับถ้าเกาะท่าที่สอง มาแล้วครับมาแล้ว
An ally has been.
เปิดเกาะยิงสตันเรียบร้อย เข้าแผนครับดอกนี้
An enemy has been defeated.
บายบายคิวเลน
Enemy double kill.
ตอนนี้เรายืนอยู่คนเดียวแล้วครับ เอสซินเขาตายไปแล้วแล้วก็อย่า
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
ยืนนานครับเพราะว่าแครี่ เราเอาตัวรอดยาก นะครับต้องกลับ ยีน่ามันมาละกลับดีกว่า
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
เซตไอเทมใหม่ครับ ยิงให้มันหัวแตกไปเลย ลุยครับ
Your tower has been destroyed.
เอาละครับเพื่อนบวกแล้วครับ มาแล้วครับยิงยิงตันไปหนึ่งดอก
I believe in running around.
โดนครับโดนยิง ยิงฟรีอย่างเดียวครับยิงยิงยิง
You have
อย่าเรายิงอีกยิงอย่างเดียว ยิงอย่างเดียวยิงห่างๆ
An enemy has been defeated.
อย่าให้ ห่วงยิงยิง เรียบร้อย
Your tower has been destroyed.
Double kill.
แครี่ต้องไปกับแทงครับถึงจะเกิด ในคนเดียวอันตรายครับเราต้องไปหาเพื่อน แล้วก็ดู assassin ครับเมื่อกี้ยีน่าอยู่ข้างล่างแล้วมันก็มาครับ
The light will show me the way.
มันอยู่ฝั่ง ขวาแล้วก็มาอยู่เลน
Your team has destroyed a tower.
ซ้าย มาข้างหลังครับนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราอยู่เลนขวาเราโดนครับยิงเดียวยิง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 ฟรียิงฟรียิงยิงยิง ยิงแล้วก็เขีย
You have been defeated.
เข้าไปในป้อมเขามันติดพันครับ ตายแบบโง่ๆ
Enemy double kill. An ally has been defeated. Enemy double kill. Ace. Enemy ultimate.
ครับโดนเพื่อนด่าแล้วครับ <laughs> มันไปง่ายๆเกินไปครับ
Welban Goryamban!
ตอนนี้เราเกิดคนเดียวเราต้องเคลียร์คลิปรอเพื่อนครับ ยิงครับยิง
I believe in Veda.
Retreat!
Slayer has been defeated.
Rally!
Enemy ultimate.
I believe in Veda. Hey, stop running around! I'm the best!
บวกแล้วครับยิงครับยิงครับยิงฟรียิงฟรี ยิงอย่างเดียวครับยิงอย่างเดียว
An enemy has been defeated.
กลับมาแล้ว ยิงครับยิงอย่างเดียว ยิงไม่ให้กลับยิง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 
Double kill.
เสร็จไป ฟังเสียงยิงนี้มันมือจริงครับมันยิงได้เยอะ เอาครับบวกตันไปหนึ่งดอกยิงยิงยิงฟรีครับยิงอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาแน่นอน ยิงฟรีครับยิงฟรีอย่างเดียว เคลียร์ชีพไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆจะได้เป็นชีวิตตรงนี้
An enemy has been defeated.
ไวโอไม่น่ารอดครับโดนเมดด้วย
Shut down.
เรียบร้อย ออกอะไรดี ออกหมัดดีกว่าครับ เอาไว้กันคิวเลนดวง
Retreat! The light will show me the way.
ยิงต่อครับ ใช้ชีวิตแบบมัน
An enemy has been defeated.
คิวเลนโดนนี่แหละ โอ้หมัดมาแบบไว
Retreat!
ออกอะไรต่อเอาดาบขี้แล้วกันครับลืมออก เอาขี้แรงๆ
The light will show me the way.
เราต้องเดินหาเพื่อนครับ เราต้องอยู่กับแท้งเราถึงจะรอดเราถึงจะชนะ ดูครับไม่ให้พียิงอย่างเดียวครับคนนี้มันยิงแรง ยิงอย่างเดียวครับ หลบครับ บวกอย่างเดียวครับยิงฟรี ยิงสุดระยะครับสุดระยะแล้วยิงสุดระยะแล้วยิงมันจะไม่เห็นเราครับ ตอนนี้เกือบโดน ยิงครับยิงยิงยิง ยิงโดน
Your team has destroyed a tower.
โดนครับโดน โอ้
Ultimate.
สบายครับ
Retreat! Time to meet your maker.
ปั่นไปอย่าง เดียว ยิงต่อยิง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 อีกไปไหนยิง ยิงให้แตกยิงมายิงยิงยิงครับยิงอีกยิงอีกยิงอีกโอ้สุดยอดเลยครับ
An enemy has been defeated.
มัน โกงจริงๆครับ
Attack!
Double kill. Shut down.
ดันยาว เลยครับ
Your team has destroyed a tower.
กำลังยิงแรง มันยังไม่เกิดคิวเลนมาแล้วครับ ผมอยู่ฝั่งหนึ่งโอ้โหดึงแม่นด้วยครับเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
มันไม่ใช่คิวเลน อยู่ใกล้มันครับคิวเลน เตรียมเกาะไว้ไม่ถึงยิงเลย เรียบร้อย
Ultimate.
ไป
Victory!